สวัสดีครับวันนี้มารีวิวตู้เย็นครับ
ค่ะมารีวิวของเล่นวันนี้แม่สั่งของเล่นมาให้เยอะเลยใช่ไหม
ครับหนูเตอร์โอ้ของเล่น
อืม แล้ว ของเล่นเยอะเลยเพื่อนๆนี่ไง เดี๋ยวแม่จะแกะไปทีละอย่างแล้วก็ประกอบให้เพื่อนๆดูนะคะ
แต่อันนั้นก่อนตัดที่แก่แล้ว
อ๋ออันนี้แกะแล้วนะคะอันนี้ก็คือเครื่องอะไร
กว้างกว้างตรงนี้กว้าง
เครื่องครัวนะคะมีสีเขียวกับสีชมพูนะคะซื้อมาสองกล่องแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
หรือว่าอ๋อมันเป็นตู้แช่ตู้แช่ตู้กดไงครับ
มันเป็นน้ำอัดลม
อ๋อ
เมื่อกี้น้ำอัดลมอยู่นี่
ครับผม
แล้วใส่น้ำอัดลมแล้วแม่
ครับรีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะ นี่ไงคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือตู้กดนะคะใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นอัดลมนะคะ
ค่ะมีมีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆหน่อยลูก
มี
มีน้ำอะไรบ้างอ่ะบอกเพื่อนๆ
มีน้ำอยู่ข้างล่างสองอันสองก็มี
ต่อไป ว้าว
ได้ไหม
อ๋อ อันนี้เป็นที่ ที่ใส่โทรศัพท์นะคะที่ใส่อเนกประสงค์แม่ซื้อมาไว้ให้น้องวินเทจนะคะติดผนังแล้วก็เอาไว้เสียบที่น้องวินเทจต้องการนะที่เช่นโทรศัพท์น้องวินเทจก็เสียบได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ทำให้ดู วิธีใช้งาน ตัวนี้มันจะมีกาวอยู่ข้างหลังเอาไว้ติดตรงนี้ปุ๊บติดผนังแล้วเราก็โทรศัพท์เนี่ยค่ะอันนี้ของเราใส่ลงไปมันก็อยู่ละเห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นน้องรูปน้องวินเทจ นี่ไงอีกชิ้นหนึ่งค่ะเป็นกล้องนะคะน้องวินเทจชอบเล่นมากเลยอะอะไรรีวิวให้เพื่อนๆดู น้องวินเทจชอบเล่นไหมคะ
จะเล่นอันนี้ครับชอบอันนี้ด้วย
จ้า ชอบอันนี้ด้วย เพื่อนๆอันนี้ก็คือ
กระทะ
เครื่องครัวนะคะ
กลัวอย่ามาวางไว้อยู่นั้น
จ้าแล้วมาดูอันนี้ว่ามันคืออะไรนะคะเพื่อนๆ
หนูอยากได้
อันนี้ได้ไปแล้วกล้อง แทน
หนูแก่
แทนแทนทาลาลันแทน แทน แม่ว่าอาจจะเป็นเครื่องดนตรีแน่เลยที่มีไมโครโฟนด้วยเขาบอกแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะส่งของมา อ่ากล่องใหญ่มันส่งมาไม่ได้ขนส่งเขาไม่รับเขาต้องทำเป็นแบบชิ้นเล็กๆมา
เจ้ามันไปว่าเหมือนกองใหญ่
ทันทันทันทาลาลันทัน ทัน
ว้าว
อะไรลูกอะไร อันนี้คืออะไร
ร้องเพลง
ร้องเพลง ดนตรีนะคะ ดนตรีค่ะ
หนูจำ
อันนี้ก็คือ ดนตรี นี่ไงคะ อ๋อ มีไมโครโฟนด้วยเพื่อนๆ มีไมโครโฟนด้วย แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไงนะคะ ต้องใส่ถ่านก่อนหรือเปล่าหรือชาร์จแบตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือเครื่องครัวนะคะ อันนี้คือเครื่องดนตรี อันนี้ก็คืออ่าไมโครโฟน อันนี้ก็เป็นกล้องให้น้องวินเทจรีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่า
แม่รีวิวนะก่อนนะ
อ่ะอันนี้คืออะไรบอกเพื่อนๆก่อน
ตู้เย็นครับ
ค่ะ ตู้แช่ อันนี้อะไรครับ
กล้อง
อันนี้นะครับ
ไมโครโฟน
ไมโครโฟนกับเครื่องดนตรีนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้อะไรเร็วๆบอกเพื่อน
ยังมันใจสีกาสีชัง
อันนี้ก็คืออะไรเครื่องอะไรเครื่องครัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องครัวนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
ยังมันใจสีกาสีชัง
มันเล่นแบบไหนแล้วประกอบแบบไหนนะคะเพื่อนๆ
ขยะ
มาแล้วครับ เรามาต่อกันว่า ต้องทำอย่างไร
กินหนู
อ๋อ
ลงกัน
สำหรับอันนี้เราต้องใส่ถ่านนะคะเพื่อนๆ
แต่มัน
ถ่านก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
มัน
แล้วเราก็ใช้อ่า ตรงนี้หมุนออก น้องวินเทจดูวิธีนี่นะคะ จริงๆแล้วมันก็ใช้มีดได้ น้องวินเทจจะใช้ไอ้นี่ก็ได้
ให้มันอัดลมเรา
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เอาไว้ก่อน เรามาดูน้องวินเทจบอกว่าให้แม่ทำน้ำอัดลมให้ก่อน น้องวินเทจอยากทำเหรอ น้องวินเทจต้องแกะก่อน
แต่ตู้เย็นปังไหมเนาะไม่ปังหรอกเนาะ
ทำไหมบอกเพื่อนๆสิ
ไม่ปังกะ ว้าว หนูชอบใช่ไหมอ่ะ
ว้าว
แล้วเราลงมาแล้ว
อันนี้ก็คือเหรียญเอาไว้หยอดใช่ไหม อันนี้ก็คือร้านค้า
แม่แกน่าหนูอยากกินแล้วอ่ะ
เพื่อนๆเห็นไหมคะร้าน เห็นไหม
แม่หนูหิวแล้ว
นี่ไงคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ที่น้องวินเทจได้แกะออกแล้วนะคะ จากพัสดุ อันนี้ก็จะเป็นตู้หยอดนะคะ ตู้หยอดเหรียญเพื่อที่จะเอาน้ำอัดลมอยู่ข้างในนี้ออกมา เรามาลองกันดูนะคะว่าจะทำได้จริงเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่า อันดับแรกเราก็ต้องมาแกะอันนี้ก่อนนะคะ
แม่หนูได้มีตังค์
เราต้องมาแกะ น้ำน้ำอัดลมนี่ออกก่อน มันจะเป็นมันจะเป็นถุงพลาสติกที่อยู่ข้างใน เราต้องเอามาแกะก่อนนะคะ
หนูจะได้กินแล้ว
ใช่ เราจะได้กินแล้ว เราต้องแกะก่อน ของเล่นน้องวินเทจนะคะ มาถึงแล้ว แล้วก็มีชุดสีใช่ไหมลูก
โอ้ โอ้
มีชุดสีไหมลูก
นี่ครับ
อันนี้เป็นมันต้องหยอดข้างบนลงมาหรือเปล่า ฮะ วิธีนะคะ มันต้องเข้าไปข้างใน ต้องหยอดข้างใน หยอดป๊อกป๊อกป๊อกมันจะเข้ามาออกมา มีเสียงด้วยนะคะเพื่อนๆ Check push อ๋อ
มีกดหน่อย
หยอด
ตรง
อ่ะ
แทน
เอาเข้าไปตรงนี้ลองดูก่อนเนาะ
ทำจะก็ไหม
ใช่ อ้า มันเข้าไปอยู่ลูก แล้วเราก็ปิดไว้ก่อน แล้วทีนี้เราก็เอาตังเหรียญตรงนี้มาหยอดเห็นไหม แล้วมันก็จะมีเพื่อนๆ มันต้องใส่ถ่านเหมือนกันนะคะ แล้วก็กดปุ่มตัวนี้เปิดปิดนะคะ on off
แม่หนูอ่ะ
อันนี้เป็นเหรียญนะคะ คือเหรียญห้าบาทนะคะ
แม่หนูหิวแล้ว
เป็นเหรียญ โอ้ น้องวินเทจหิวแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆ มาดูน้องวินเทจหยอดเหรียญดูนะคะ อ่า หยอดเข้าไปเลย
แม่ทำหนูเยอะเลย
บอกเพื่อนๆเลยตังเยอะไหม เอาให้เพื่อนๆดูด้วย น้องวินเทจเอาให้เพื่อนๆดูด้วย น้องวินเทจเอาให้เพื่อนๆดูด้วยครับว่าตังน้องวินเทจเยอะเปล่า
เออตังหมด
ตังหนูมีกี่เหรียญนะให้เพื่อนๆดูหน่อย อ่ะแล้วหยอดให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆก็อยากเห็น
ไหนอะ
นี่นี่ตรงนี้ที่หยอดเหรียญ เข้ามาแล้ว เหรียญเข้ามาแล้ว เหรียญตกลงมาตรงนี้แล้วครับ อ่า เหรียญตกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ อ่าก็หยิบเอาเลย เอาน้ำอะไรดีคะ
ไป
น้ำไป อ่า กินให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไหนอะ
กินได้ไหม
ไหนติ๊กอะ
มันไม่มีที่แกะ มันเป็นน้ำปลอมไงลูก ขวดปลอม อร่อยไหม โอเค อันนี้ก็คือตู้แช่นะคะ ตู้แช่ที่กดกดกินนะคะ
กวนมากินได้
จริงเหรอ อืม นี่ไง อ๋อ มันต้องอย่างนี้ลูก มันต้อง นี่ไง ถ้าเราอยากกินคาราเมล เลมอน iced tea and orange juice orange juice ก็คือน้ำส้ม อ่า ดูนะคะ มันจะมีเพลงด้วย แต่ว่ามันไม่มีถ่านเพื่อนๆ มันมีกดตรงนี้ เพราะว่าน้องวินเทจเพิ่งได้รับของวันนี้นะคะ อ่า
หนูหนู
อ่าน้องวินเทจก็หยอดเหรียญรอเลยนะ
อันนี้ที่ใส่เนี่ย
แล้วแม่จะประกอบ ต่อไปแม่จะประกอบเครื่องครัวให้น้องวินเทจค่ะ
เอาอีก
เราต้องมีฐานพร้อมนะคะ เพื่อนๆเราถึงจะเล่นได้ แต่วันนี้ของเพิ่งมาถึงก็รีวิวของก่อน แล้วก็รีวิวการประกอบของไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปน้องวินเทจก็จะ คลิปต่อไปน้องวินเทจจะมาทำอะไร น้องวินเทจก็จะมารีวิว
อ๋อหนูเอาได้
การใช้ของเล่นแต่ละชนิดให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร
กล้อง
อ๋อ เพื่อนๆกล้องนี้ก็เปิดได้นะคะ ก็จะมีตัวเปิด
แม่หนูมีน้ำ
ตัวเปิดตัวข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีเมนูให้เลือก ก็จะมีกล้องถ่ายรูป มีรูป มีเพลง แล้วก็ มีเกมนะคะ เวลาเราถ่ายเราก็กดถ่ายข้างบน เราต้องชาร์จแบตค่ะ อันนี้เพราะว่ามาใหม่เราต้องชาร์จทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้แม่ก็จะ พาน้องวินเทจรีวิวประกอบ
แม่หนูเอามาเลย
จ้า อันนี้เพื่อนๆ มันก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะคะ ว่าให้เราวางตรงไหน วิธีประกอบมีค่ะ
อันนี้แก่แล้วเหรอ
เราก็จะดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เราจะดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วเราก็จะประกอบให้เพื่อนๆดู ซึ่งตอนนี้มันก็จะมาแบบกระจัดกระจายมากเลย เราก็ต้องมาประกอบให้เพื่อนๆดูค่ะ ตอนแรกอันนี้นะคะยังเป็นความว่างเปล่าอยู่เลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ความว่างเปล่า ตรงนี้จะไม่มีสติกเกอร์ ไม่มีสติกเกอร์ แล้วก็จะไม่มีขวดอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่จะประกอบให้เพื่อนๆดูนะคะ น้องวินเทจก็จะรีวิวอ่าการหยอดเหรียญให้เพื่อนๆดูไปก่อนค่ะ
โอ้ยหนูยอดก่อน
หนูหยอดก่อน อันนี้ก็คือตัวตั้งข้างบนนะคะ
ให้หมดให้หน่อย
ตั้งก่อน หนูอย่าไปแคะออกลูกมันมันแคะไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยจังได้แล้ว
แล้วมันต้องหยอดข้างบนอีก นี่ไงมันก็แคะได้ข้างบน
ไม่รู้เอาจังจังหมดมาได้
จ้ากินเลยค่ะให้เพื่อนๆกินนู่น หนูคุยกับเพื่อนๆไปเลย ให้เพื่อนๆกินด้วยสิลูก
อู้
ครับ
ได้ อันนี้เอาไว้นี่ก่อน หนูกินน้ำไปก่อน
อันนี้ที่เป็นเตาแก๊สเขาบอกว่ามันมีไฟแล้วก็ต้องใส่ถ่านด้วยค่ะเพื่อนๆ ข้างหน้าเป็นเตาแก๊สเดี๋ยวจุดก็ติดนะคะ แต่ติดเป็นไฟสำหรับเด็กนะคะ
แม่ทำเก่ง
แม่เชี่ยวชาญในการประกอบ น้องวินเทจเชี่ยวชาญในการรื้อ <laughs> ใช่ไหมครับ
แม่หนูยอนไปเชียร์
อ่าเพื่อนๆ ตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วค่ะ นี่ที่ตั้ง อันนี้ก็จะเป็นอ่า เห็นไหมคะเพื่อนๆ ข้างบนยังไม่มีสติกเกอร์ เริ่มแล้วค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ ได้โต๊ะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกค่ะ
ทำไมมันไม่มาเนี่ย
อืม ทำไมมันไม่ออกมาล่ะ ไม่ใช่มันหมดแล้วหรอ นี่ไง ดึงแบบนี้ปึ๊ด อ้าว ออกแล้ว เอาให้เพื่อนๆกินด้วยเพื่อนหิวอ่ะลูก
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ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 เพื่อนๆ เอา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 มันไปไหนอะ
อย่าไปไหนเลยนะ
เพื่อนๆ เพื่อนๆ ของน้องวินเทจ เอาเอาเอา เอาเอามันอยู่ข้างล่างนี่เองไปเอาเร็วๆไปเอาเร็วๆเร็ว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 โอ้ยมือใหญ่มากเลยเพื่อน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 ๆเมื่อกี้มือน้องวินเทจยาวมาก หยิบเอาได้เลย โอ้ยแม่กลัวจังเลยเมื่อกี้อ่ะเดินไปหยิบหรือว่ายืนนั่งอยู่ตรงนี้
หนูนั่ง
โอ้ยเพื่อนๆน่ากลัวมาก
กินไปขี้ดีกว่า
ครับ
แม่ไปขี้มันไปหย่ำมันจะ
เอามาให้แม่กินอ่ะอ่ะ อืมเอาให้เพื่อนๆกินด้วยครับ เพื่อนๆหิวไหมถามเพื่อนๆสิลูก เพื่อนๆเขาหิวแย่เลยแหละน้องวินเทจเอาให้เพื่อนๆเลย
รอจ้ะแม่ เฮ้ย มันไม่ใช่ เดี๋ยวหนูต้องมาลูกลูกกี โอ้ยมานี่
หน้าที่น้องวินเทจคืออะไรคะ รื้อใช่ไหมคะ
ครับหนูรู้นี้เอามา
อ่าอันนี้คืออะไรที่ใส่อะไรลูก
ไม่มีแค่นี้มันมีเยอะหนูไปฝันมาหมด
นี่เหรอครับ
ครับแม่
อ๋อมีไข่ดาวด้วย เดี๋ยวค่อยเอาให้เพื่อนๆดูเวลาทอดไข่ดาว
แม่หนูหิวข้าวแล้ว
ได้ครับเพื่อนๆน้องวินเทจหิวข้าวแล้วกินอันนี้ก็หมดแล้วแล้วทีนี้เห็นแม่ประกอบเตาแก๊สอยู่หิวข้าวเลยเพื่อนๆดูหน้าคนหิวข้าวสิคะเพื่อนๆดู หิวยังไงหิวยังไงหิวข้าวอ่ะ หิวยังไงคะ
ฮะ
หิวแบบไหนลูก
แม่มันอยู่ดินแบบนี้
แม่กำลังเอาใส่
แม่ไม่ดีเลยจะเอา
เอาอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อะไรมาเจนี้ ที่ใช่
อันนี้ไข่ อันนี้ไข่ โอ้โหมีผักด้วยมะเขือยาว มีปลาด้วยข้าวโพด
ไม่ใช่หมดนะเดี๋ยวมันลวก
จามเลย
ใส่น้ำมันพืชใส่น้ำมันพืช
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่แม่ยังไม่แม่ยังอ่านน้องวินเทจ เอาให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆตอนนี้ประกอบได้ถึงตรงนี้แล้วค่ะ ประกอบได้ถึงตรงนี้แล้วเตาแก๊ส อันนี้ก็จะเป็นหม้อ อันนี้ก็จะเป็นกระทะฝั่งนี้ ก็จะเป็นอ่าซิงค์ล้างจาน ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ตอนนี้แม่ประกอบได้แล้ว โอ้โห มีกะหล่ำมีแครอทด้วยเพื่อนๆ มีทั้งกะหล่ำปี
เอาอยู่ตับด้วยกันตัดลมอ่ะ
แครอท มีเทศถ้าเอามารวมกันไม่ได้นะลูก
ก็มันจะมีน้
อ่าฟังดีๆนะคะ มีน้ำก็จริงแต่มันต้องแยกกันอยู่ อันนี้คือของร้อน มันจะเอาน้ำนี่มาใส่ไม่ได้ มันต้องอยู่ในไอซ์ของเย็นของแข็ง เข้าใจไหมครับ เข้าใจครับ ตอบก่อน
ำใส่แค่นี้เนาะ
จ้ะ
ไม่ใช่ก็น้ำด้วย
เราต้องคุยกับลูกในช่วงอายุช่วงนี้เขาจะต่อต้านเรา เราต้องค่ะค่ะค่ะไปกับเขารู้ว่าผิดก็ช่างค่ะ แล้วเวลานั้นเราก็ค่อยมาสอนเขาทีหลังได้นะคะเพื่อนๆ
ฮะ บัก
เด็กก็คือเด็กค่ะ อืม โอ้โห ตะหลิวทอดไข่ เอาตะหลิวทอดไข่
ตัวมาวางไว้จับอารมณ์
จ้า
ได้
อันนี้ก็คือจาน อันนี้ก็คือช้อนส้อม
อยากร้องเพลงแล้ว
โอ้ย เอาเอากินข้าวร้องเพลง เออ ร้อง
เอาอันนี้
เอา ร้องยังไม่ได้เพราะมันไม่มีถ่าน เดี๋ยวแม่ซื้อถ่านมาใส่ให้ แล้วก็รีวิวอีกที เวลาการใช้ถ่านแล้วมีเสียงด้วย แล้วก็กล้องเราจะใช้ยังไง ใช้ให้เป็น เราต้องชาร์จก่อน อย่างอันนี้เราก็ต้องเสียบถูกที่ก็จริง แต่ว่า
ชาร์จร้องเพลงด้วย
แต่ว่าเราก็
แม่ร้องก่อน
จะ ที่เสียบไมค์อยู่นี่ เสียบได้แต่ว่าร้องไม่ได้ เราต้องมีถ่าน อันนี้ก็ต้อง อันนี้เราต้องใช้ถ่าน อันนี้เราก็ต้องชาร์จแบต อันนี้เราก็ต้องใส่ถ่าน ใส่ถ่าน ใส่ให้หมดเลยเดี๋ยวจะมาดูอีกทีนะคะ
เฮ้ย
แต่วันนี้ก็คือรีวิวแบบ ทิปๆไปก่อนค่ะ อ่ะ พอน้องวินเทจรีบร้อนมากเลย อยากแกะกล่อง
อดน้องมีใจ
หากน้องมีใจ
ที่จะ ฉันดี อดก็
อยากได้ความรักดีๆ
ก็ดี
อ้าว และทีนี้อันนี้มันเป็นชั้นวาง ชั้นวางช้อนแฝน
อดน้องมีใจ
อันนี้ อันนี้ที่แฝนแม่ประกอบก่อน เออ น้องวินเทจก็มองด้วย น้องวินเทจจะได้จำได้นะคะ
ชาร์จแบตก่อน
เอออืม
เมื่อมันใจที่กาที่
อันนี้ที่แฝน ที่แฝนตะหลิวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ มันไม่ใช่รัดกาแล้ว รัดกาก็ปิดแล้ว
อ๋อ ร้านค้าปิดแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่ามานะ ร้านค้าปิดแล้ว <laughs>
โอ้ย
อันนี้ อันนี้เราจะใส่ยังไงนะ อ๋อ นี่เราจะใส่ตรงนี้ ใส่เข้าไป อึ๊บ
เธอทำอะไร
อ่าแม่ก็จะใส่ที่วางผลไม้ไงลูก ที่วางน้ำน้ำมันพืชเราไง อ๋อ ไม่เป็นไรลูกไม่ ไม่เป็นไรครับ
ก็ ไม่ได้กินแล้ว
อ่า เพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือวางน้ำมันพืชได้เลยนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ มันเป็นที่วางน้ำมันพืช
ทำไมมันเละเกินไปอ่ะ
อันนี้ก็เป็นซิงค์ เป็นก๊อกน้ำ
ไม่นั่นนั่นสาย
อ่า
สายยาง
โอ้ สายยางเพื่อนๆ สายยางต่อท่อออกข้างล่างนะคะ
ไหน
เห็นไหม เราต้องใส่น้ำ ใส่น้ำได้ค่ะเพื่อนๆ เราทดลองได้จริงเลยนะคะ เดี๋ยววัน เดี๋ยวอีกคลิปหน้าจะมาทดลองให้ดู แต่คลิปนี้เป็นการประกอบไปก่อนนะคะ
โอ้ย
อ่า
อันนี้ไม่ได้หก
เอ๊บ นี่ก็จะเป็นกระทะทอดไข่ดาว
ไอ้กราบปวดแล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นหม้อต้มปลา นะคะ แล้วน้องวินเทจก็จะเอาเงินพวกนี้มาซื้อของแม่เพื่อน
โอ้ย
ๆ อ้าว
ใส่อยู่แล้ว
ลูกแล้วเอามีดแฝนไว้ไหนเนี่ย มันมีที่แฝนอยู่สามอัน นี่เราต้องเอามีดแฝนไว้ไหนคะ อ๋อ มีดเขาก็เอาแฝนไว้ตรงนี้ แต่ว่า ตะหลิวเขาให้เราเอามาทอดไข่ อ้าว เอาขึ้นมาให้หน่อยครับ โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
แม่หนูหิวข้าวแล้ว
ต่อไปนี้ก็คือจะเป็นอ่าสติกเกอร์ติดนะคะ
หนูทำข้าวให้กับแม่ หนูตัวหิวข้าว
อ๋อ เอาทำตรงนี้เลยค่ะ นั่งเลยค่ะ อ่าทำแล้วนั่งเลย ทำให้แม่เลยค่ะ อ่าเพื่อนๆ ตอนนี้น้องวินเทจจะทำกับข้าวแล้วนะคะ
เฮ้ ยอย่าหันไปมั่ว
อ่ะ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  ตอนนี้น้องวินเทจกำลังจะทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูนะคะ เมื่อแม่ประกอบแล้ว น้องวินเทจก็บอกว่าเดี๋ยวหนูหิวข้าว หนูจะทำกับข้าว ใส่อะไรครับ บอกเพื่อนๆด้วยใส่อะไร
มันกูครับ
ใส่น้ำมันพืชครับ
เฮ้ย
เห็นไหมคะเพื่อนๆ
ทำไมมันไม่เอาน้ำเข้ามา
อ๋อ เดี๋ยวก็น้ำต่อจริงๆลูกวันนี้เราเอารีวิวแบบว่า คือของมาถึงปุ๊บ เราก็มารีวิวการประกอบให้เพื่อนๆดูไง ประกอบเสร็จน้องวินเทจก็จะเล่นทดลองดูเดี๋ยว คลิปหน้าน้องวินเทจก็จะ มีไฟด้วยนะคะเพื่อนๆ ครบทุกอย่างเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ โอ้ เอาไข่ดาวให้เพื่อนๆดูหน่อย ว้า
กินด้วยกันไหม
ว กินด้วยกันไหมคะเพื่อนๆค่ะค่ะค่ะ
หนูขอเอาช้อนก่อน ช้อนช้อน
เอาช้อนเลยค่ะไปเลย โอ้หยิบช้อนหยิบดีๆนะ
นี่ช้อนสองอัน
อันนี้อันนี้ช้อนยื่นให้แม่ขอบคุณค่ะเพื่อนๆกินไข่ด้วยกันนะคะ อ่ะแม่ป้อน อืมอร่อยไหมลูก อร่อยครับ
ไก่ หนูหนูจะจับกินนะ
ครับเดี๋ยวแม่ติดสติกเกอร์ไปน้องวินเทจก็เล่นไปนะคะ
โอ้ยไก่หลวง
ถ้าเด็ก ถ้าเด็กโตมาแล้วสติกเกอร์พวกนี้ก็จะติดเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำแบบชิ้นเล็กมาให้นะเขาทำแบบแผ่นยาวมาเลยนะคะจะติดง่ายมากเลยไม่ต้องกระจักกระจักนิดๆน้อยๆอ่าอย่างอย่างตรงนี้ที่มันว่าง แล้วก็ ดูด้วยว่า มันตรงล็อกหรือเปล่า
ช่วยเวงช่วยไป
อ่านี่ไงเพื่อนๆเห็นไหมคะ
ไก่น้ำหมดแล้วปิดไว้นี่
จากตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะเดี๋ยวนี้ติดเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเอาวางวาง
เอาวาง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 ก่อนวางก่อน
วางก่อน เดี๋ยวทำมันนี้ให้ก่อน
อืม ลืมเลย มันต้องใส่หน้าต่าง
ฮะ
มีหน้าต่างด้วยนะลูก
โอ้ยอะไรไปก้อนไว้ตรงนี้
อ๋อ มันร่วงเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่
อืม
เราคนชูน้ำดีกว่า เย็นเย็น No morning
<laughs> น้ำมันเป็นอะไรอะลูก
แล้วมันจำไม่ได้ ช่วยคุณแม่ทำกับข้าวไงมันถึงจะปวดได้ ทำไมมันเล็กเกินไปล่ะ
ก็อยู่ในวงกลมพอดีครับ
แม่ทำกับข้าวหนูหน่อยได้ไหม
หนูทำกับ
หนูมีกับข้าวแค่เนี้ย
จ้าทำให้แม่กินเลยแม่สั่งเอาไข่ดาวฟองหนึ่งครับ
กะนี่กะ จากอันกะ มากินด้วยกันไหมคะ
มีหม้อต้มด้วย
กิน
หม้อต้มมี
กินด้วยกันไหม
ทำเลยนะคะถ้าทำเสร็จแล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวจะไปกินนะครับ
ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
จับได้
ใช่
โอ้แม่เก่งจัง
เดี๋ยวน้องวินเทจโตมาน้องวินเทจ
กันขโมย
น้องวินเทจก็ทำได้ลูก เดี๋ยววินเทจโตมาวินเทจก็ทำได้
แม่ไหนไหนตัวนุงอ่ะ
ฮะ
ตัวนุงอ่ะ
ถ้วยอะไรลูก มันมีจานอยู่สองใบใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สิตะอบดีกว่า
นี่ไง นี่น้องวินเทจเอามา turn กันทำไมล่ะเอามาซ้อนกันไว้
ขวด โอ้ย สอง
อ่า
ไม่ต้องเอาหรอกไม่ต้องเอาหรอกเนาะ
จ้า
ช่าง ว้ายอยากร้องเพลง
ลองให้เพื่อนๆดูดิลูก มาร้องหันหน้ามาหาแม่คนเดียวไม่ได้หรอก
แม่ร้องเพลงกับไมโครโฟน
โอ้โหเพื่อนๆ
ไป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 
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อน้องวินเทจก็ร้องด้วย
เฮ้ย
อ้าว ไข่กิ้งเลย ตีไปเก็บไข่มาแล้ว
แต่ไม่ได้กินแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อไข่ล้มแล้วแล้วแล้วไข่ไปไหนแล้วน่ะ
ก็ให้หนูหน่อยมีแค่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต้มไข่ต้มไข่เอาฝาปิดหม้อฝาปิดหม้อไว้
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลัวทุกคน
เดี๋ยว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 แม่ติดสติกเกอร์ตรงนี้
ไข่ต้ม
โอ้โหสวยจังเลย
เราได้ตั้ง กินข้าวกันต่อแม่
จ้า เพื่อนๆน้องวินเทจบอกว่ากินข้าวกันเถอะแม่ ได้ โอ้ยเตาแก๊สมันไม่ร้อนแล้วทำไมมันจะกินได้อะ ต้องให้เตาโอ้ต้องเอาเตาแก๊สร้อนๆมันถึงจะกินได้ วันนี้เตาแก๊สไม่มีไฟเลยอ่ะ อืม
ว้าย ขอรีวิวก่อนนะแม่
ค่ะ
ขอรีวิวเจ้ากล่องหน่อยได้ไหม
รีวิวเลยครับรีวิว
แม่ครับกล่องผู้หญิงอันนี้หน้ากล่องผู้ชาย
ครับขอบคุณครับ ยังไงเพื่อนๆแม่ประกอบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือใส่สติกเกอร์เข้าไปแล้วใส่สติกเกอร์เข้าไปแล้ว
แม่หนูหิวข้าวอ่ะมีข้าวกินเนี่ย
สติกเกอร์เข้าไปแล้วค่ะเนี่ยในหม้อก็ก็ใส่ไปแล้วกระทะก็ใส่ไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมาดู
แม่ฉุนแล้วฉุนมันไม่แล้ว
มาดูน้องวินเทจนะคะต้มไข่
ไปจานนี้ไหมล่ะ
โอ้โห
หมดจานแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเป็นการทด ลองนะคะ เดี๋ยวเล่นจริงๆน้องวินเทจคงสนุกน่าดูเลยเพราะมีไฟด้วยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูนะคะว่าไฟเตาแก๊สนะคะก็มีจริงๆด้วยตรงนี้ค่ะ
แม่ปวดตรงนี้หน่อย
แล้วก็
ปวดตรงนี้หน่อย
อันนี้ก็จะมีจากนี้ก็จะใส่ถ่านได้
แม่ช่วยนี้หน่อย
อันนี้ก็จะร้องเพลงได้มันต้องรอถ่านลูกอันนี้ก็ต้องใส่ถ่านเหมือนกันแล้วก็จะมีเสียงเวลากดนะคะ
แม่ปวดตรงนี้หน่อย
กล้องเหมือนกันนะคะกล้องเราก็ต้องไปชาร์จแบตนะคะเพื่อนๆแล้วถึงจะถ่ายรูปได้
แม่ตรงนี้หน่อย
โอเคค่ะ
แม่แม่จำมันนี้หน่อยแกะอย่างนี้ชิปมันจะมีไฟ
มันยังไม่มีไฟหรอกลูกเพราะว่ามันยังไม่มีถ่านนะคะนี่ไงคะของชุดครัวก็จะมีอยู่สองอันก็คือจะเป็นสีชมพูกับสีฟ้า นะคะเดี๋ยวให้แม่ประกอบก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูนะคะว่า
แม่หนูอยู่เก้า
น้องวินเทจจะทำกับข้าวอะไรให้กินนะคะ
แม่นะ มันยังไม่พอ
อ่าวินเทจบอกเพื่อนๆก่อนคลิปนี้เรามารีวิวเอ่อแกะของออกมาแล้วมาประกอบให้เพื่อนๆดูมาบอกเพื่อนๆแต่ละชิ้น แล้วน้องวินเทจต้องบอกเพื่อนๆว่าสำหรับอะไรนะคะ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่
บอกไม่อยู่นะ
ค่ะพูดเลยค่ะ
เราดูมาหลายวันแล้วเหรอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้อะไรคะพูดเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก่อนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะครับ
จุ๊บ